ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรงเรียน Bankheenak School
การสะกดคำที่มากกว่า1พยางค์ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้ดูการแจกลูกและสะกดคำที่มากกว่า1พยางค์กันแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดู เรามาทบทวนการแจกลูกสระอำ เอา เอะ แอะ กันก่อนนะคะ เริ่มจากสระอำ เช่น รำ คำว่า รำ มาจาก รอเรือ ผสมกับ สระอำ สะกดว่า รอ อำ อ่านว่า รำ ตำ คำว่า ตำ มาจาก ตอเต่า ผสมกับ สระอำ สะกดว่า ตอ อำ อ่านว่า ตำ สระเอา เช่น เฉา คำว่า เฉา มาจาก ฉอฉิ่ง ผสมกับ สระเอา สะกดว่า ฉอ เอา อ่านว่า เฉา เงา คำว่า เงา มาจาก งองู ผสมกับ สระเอา สะกดว่า งอ เอา อ่านว่า เงา สระเอะ เช่น เตะ คำว่า เตะ มาจาก ตอเต่า ผสมกับ สระเอะ สะกดว่า ตอ เอะ อ่านว่า เตะ เละ คำว่า เละ มาจาก ลอลิง ผสมกับ สระเอะ สะกดว่า ลอ เอะ อ่านว่า เละ สระแอะ เช่น แพะ คำว่า แพะ มาจาก พอพาน ผสมกับ สระแอะ สะกดว่า พอ แอะ อ่านว่า แพะ แงะ คำว่า แงะ มาจาก งองู ผสมกับ สระแอะ สะกดว่า งอ แอะ อ่านว่า แงะ น้องๆพร้อมที่จะดูการแจกลูกและสะกดคำที่มากกว่า1พยางค์จากตัวอย่างกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย น้องๆจำได้ไหมคะว่าช้างตัวนี้ชื่ออะไร เก่งมากค่ะ ช้างตัวนี้ชื่อว่าพลายทะแนะ พลายทะแนะเป็นช้างหนุ่มตัวใหญ่ เรามาดูกันนะคะ ว่าคำว่าทะแนะมีการแจกลูกสะกดคำอย่างไร คำว่า ทะ มาจากทอทหาร ผสมกับสระอะ สะกดว่า ทอ อะ อ่านว่า ทะ คำว่า แนะ มาจาก นอหนู ผสมกับ สระแอะ สะกดว่า นอ แอะ อ่านว่า แนะ รวมเป็น ทะแนะ คนเก่งลองบอกทีสิคะ ว่าเสียงใครเอะอะมาแต่ไกลเลย อ๋อ เสียงของควานช้างที่ร้องตะโกนให้พลายทะแนะหยุดนั่นเอง คำว่า เอะอะ หมายถึง อึกกระทึก ทำเสียงดังโวยวาย เรามาดูการแจกลูก สะกดคำ คำว่าเอะอะกันนะคะ คำว่า เอะ มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระเอะ สะกดว่า อ เอะ อ่านว่า เอะ คำว่าอะ มาจาก ออ่าง ผสมกับ สระอะ สะกดว่า อ อะ อ่านว่า อะ รวมเป็น เอะ อะ คนเก่งช่วยหาพลายทะแนะทีสิคะ ว่าอยู่ไหนนะ อ๋อ พลายทะแนะอยู่ในน้ำนั่นเอง พลายทะแนะอยู่ในน้ำ เรามาลองแจกลูก สะกดคำ คำว่า ในน้ำดูนะคะ คำว่า ในน้ำ มาจาก นอหนู ผสมกับ สระไอไม้ม้วน อ่านว่า นอ ไอ ใน และ นอหนู ผสมกับ สระอำ และวรรณยุกต์โท อ่านว่า นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ รวมเป็น ในน้ำ บ้านของพัดมีอะไรไหลผ่านด้วยนะ ใช่แล้วค่ะ มีแม่น้ำไหลผ่านนั่นเอง บ้านของพัดอยู่ริมแม่น้ำ มาแจกลูกสะกดคำ คำว่าแม่น้ำกันนะคะ คำว่าแม่ มาจากมอม้า ผสมกับสระแอ และไม้เอก สะกดว่า มอ แอ แม่ ไม้เอก อ่านว่า แม่ คำว่าน้ำ มาจากนอหนู ผสมกับ สระอำ และไม้โท สะกดว่า นอ อำ ไม้โท อ่านว่า น้ำ รวมเป็น แม่น้ำ น้องๆช่วยบอกทีสิคะ ว่าห้องในภาพนี้เป็นอย่างไร ถูกต้องค่ะ ห้องในภาพนี้เละเทะมากเลย แม่ทำความสะอาดห้องลูกที่เละเทะ คำว่าเละเทะเป็นคำที่มีสองพยางค์ คือ เละ กับ เทะ คำว่าเละในพยางค์แรกมาจากลอลิงผสมกับสระเอะ สะกดว่า ลอ เอะ อ่านว่า เละ คำว่าเทะ มาจากทอทหารผสมกับสระเอะ สะกดว่า ทอ เอะอ่านว่า เทะ รวมเป็น เละเทะ ในภาพนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ อ๋อ คนขายกำลังแนะนำสินค้าให้ลูกค้าอยู่นั่นเอง คนขายแนะนำสินค้าให้ลูกค้า คำว่าแนะนำมีการแจกลูกสะกดคำอย่างไรนะ มาดูกันดีกว่าค่ะ คำว่า แนะ มาจาก นอหนู ผสมกับ สระแอะ สะกดว่า นอ แอะ อ่านว่า แนะ คำว่า นำ มาจาก นอหนู ผสมกับ สระอำ สะกดว่า นอ อำ อ่านว่า นำ รวมเป็น แนะนำ คนเก่งลองบอกทีสิคะ ว่าเราเรียกเวลาที่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้น และเวลาที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ เราเรียกเวลาที่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นว่า เช้า และเรียกเวลาที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าว่า ค่ำ รวมเป็น เช้าค่ำ ดวงอาทิตย์บอกเวลาเช้าค่ำแก่โลก มาแจกลูกสะกดคำ คำว่า เช้าค่ำกันนะคะ คำว่าเช้า มาจาก ชอช้าง ผสมกับ สระเอา และไม้โท สะกดว่า ชอ เอา เชา ไม้โท อ่านว่า เช้า คำว่าค่ำมาจาก คอควาย ผสมกับ สระอำ และไม้เอก สะกดว่า คอ อำ คำ ไม้เอก อ่านว่า ค่ำ รวมเป็น เช้าค่ำ เอ๊ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรนะ คนเก่งช่วยบอกที ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพนี้เป็นภาพท่าน้ำ คำว่าท่าน้ำ หมายถึง ริมน้ำสำหรับใช้เป็นที่ขึ้นลง มาดูการแจกลูกสะกดคำ คำว่า ท่าน้ำกันนะคะ คำว่าท่า มาจากทอทหาร ผสมกับ สระอา และไม้เอก สะกดว่า ทอ อา ทา ไม้เอก อ่านว่า ท่า คำว่า น้ำ มาจาก นอนหนู ผสมกับ สระอำ และไม้โท สะกดว่า นอ อำ นำ ไม้โท อ่านว่า น้ำ ท่าน้ำ รู้จักการแจกลูกและสะกดคำที่มากกว่าหนึ่งพยางค์กันไปแล้ว เรามาทบทวนความรู้กันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
แจกลูกและสะกดคำให้ถูกต้อง แม่น้ำ เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ คำว่าแม่น้ำสามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าแม่ มาจากมอม้า ผสมกับสระแอ และไม้เอก สะกดว่า มอ แอ แม่ ไม้เอก อ่านว่า แม่ คำว่าน้ำ มาจากนอหนู ผสมกับ สระอำ และไม้โท สะกดว่า นอ อำ นำ ไม้โท อ่านว่า น้ำ รวมเป็น แม่น้ำ เละเทะ คำว่าเละเทะสามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าเละเทะเป็นคำที่มีสองพยางค์ คือ เละ กับ เทะ คำว่าเละในพยางค์แรกมาจากลอลิงผสมกับสระเอะ สะกดว่า ลอ เอะ อ่านว่า เละ คำว่าเทะมาจากทอทหารผสมกับสระเอะ สะกดว่า ทอ เอะอ่านว่า เทะ รวมเป็น เละเทะ แนะนำ คำว่าแนะนำสามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่า แนะ มาจาก นอหนูผสมกับสระแอะ สะกดว่า นอ แอะ อ่านว่า แนะ คำว่า นำ มาจากนอหนูผสมกับ สระอำ สะกดว่า นอ อำ อ่านว่า นำ รวมเป็น แนะนำ เช้าค่ำ คำว่าเช้าค่ำสามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าเช้ามาจากชอช้างผสมกับ สระเอา และไม้โท สะกดว่า ชอ เอา เชา ไม้โท อ่านว่า เช้า คำว่าค่ำมาจาก คอควายผสมกับ สระอำ และไม้เอก สะกดว่า คอ อำ คำ ไม้เอก อ่านว่า ค่ำ รวมเป็น เช้าค่ำ ท่าน้ำ คำว่าท่าน้ำสามารถแจกลูกสะกดคำได้ดังนี้ คำว่าท่า มาจากทอทหาร ผสมกับสระอา และไม้เอก สะกดว่า ทอ อา ทา ไม้เอก อ่านว่า ท่า คำว่า น้ำ มาจาก นอนหนู ผสมกับ สระอำ และไม้โท สะกดว่า นอ อำ นำ ไม้โท อ่านว่า น้ำ รวมเป็น ท่าน้ำ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ สนุกกันหรือเปล่า กับการแจกลูกและสะกดคำที่มากกว่า1พยางค์ อย่างไรเสีย น้องๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย